มาดูเลขเด็ดเลขดังโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ 2567 นะครับ มีเลขเด็ดโค้งสุดท้ายนำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ 10 เลขขายดีแม่จำเนียรเรียบเรียงเอาไว้แล้วนะครับ โดยที่อันดับ 1 เลขขายดีที่สุดงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2566 คือปีคศ ก็คือ 24 นะครับ รองลงมาคือ 47 แล้วก็อันดับ 340 อันดับ 467 อันดับที่ 559 อันดับที่ 672 อันดับที่ 725 อันดับที่ 846 อันดับที่ 930 แล้วก็อันดับที่ 10 23 นะครับ โดยที่ที่ไปที่มาของแม่จำเนียรนะครับ ก็เรียบเรียงเอาไว้ให้ดูอย่างเช่น เลขมงคลรัชกาลที่ 9 59 89 แล้วก็ 70 นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็คือพศ 2566 ถึง 2567 แล้วก็คศ 2023 ถึง 2024 นะครับ เลขอาจารย์น็อตตี้ให้ 4 ต้องมี 4 นะครับ แล้วก็อีกหลายๆเลขนะครับที่ทางด้านแม่จำเนียรเนี่ยได้เรียบเรียงเอาไว้ให้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะนำไปเป็นแนวทางได้นะครับ ต่อมาครับเป็นเลขหลุดวงในนะครับเขาบอกว่าเป็นเลขชุดวงในที่เป็นเลขหลุดอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 66 นะครับ ให้มา 572 นะครับ 3 ตัวคือ 52 72 75 ย้ำ 572 2 ตัวคือ 52 72 แล้วก็ 75 นะครับ นี่เป็นเลขหลุดวงในนะครับ แล้วก็เลขต่อมาครับ โอ้โห เลขนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่างวดที่แล้วเนี่ยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ก็คือท่านอ้นนะครับ ท่านอ้นเนี่ยท่านไปทำบัตรประจำตัวประชาชนใหม่นะครับ มีเลขท้าย 3 ตัวนะครับ เลขท้าย 3 ตัวท่านก็คือ 985 คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยนะครับ งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา เลขท้าย 2 ตัวนะครับ หรือว่าเลขล่างเนี่ยออก 85 ตรงเลยนะครับ ตรงกับเลขท้าย 2 ตัวของท่านอ้นนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยคอหวยหลายคนนะครับนำเลขท่านอ้นเนี่ยไปเป็นแนวทางนะ เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ 3 ตัวท้ายว่าอย่างนั้นนะครับก็คือ 985 ย้ำนะครับว่า 985 บางคนก็นำไปสลับตำแหน่งนะครับ ในการเป็นแนวทางด้วยนะครับ ก็ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการที่จะนำไปพิจารณาเป็นแนวทางนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเลขที่เกี่ยวกับท่านอ้นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของวันเกิดท่านนะครับ วันที่ 27 พฤษภาคม ปี 2524 นะครับคุณผู้ชม โดยที่อายุของท่านอ้นเนี่ยนะครับ อายุ 42 ปีครับ นี่ก็เป็นอีกเลขหนึ่งนะครับ แนวทางหนึ่งที่หลายคนเนี่ยนะครับ นักเสี่ยงโชคเนี่ยก็เล็งเอาไว้นะครับ แล้วก็สุดท้ายคุณผู้ชม ทีนี้นะครับมาดู เลขอั้นครับ เลขอั้นตอนนี้นะครับมีหลายชุดนะครับซึ่งหลายคนก็มองว่าโอ้โหงวดนี้นะครับเลขเด็ดเลขดังเลขอั้นนี่เยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลข3ตัวจะเป็น0 2 4 1 4 7 2 8 5 3 7 6 4 2 5 4 6 7 4 9 5 4 5 6 7 5 7 4 6 2 4 7 2 4 9 0 4 9 0 5 9 0 8 9 8 1นะครับซึ่งเลขเหล่านี้นะครับเป็นเลขที่หายากนะครับเรียกว่าเลขอันนะหายากหาซื้อยากมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเลข2ตัวเนี่ยครับจะมี0 4 0 5 1 8 2 3 2 4 2 8 2 5 2 7 4 5 4 6 4 7 5 9 6 6 6 7 6 8 9 8นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างเลขอั้นนะครับเลขหายากเลขขายดีนะคุณผู้ชมหาซื้อยากนะครับซึ่ง ก็ว่ากันไปตามนะครับพื้นที่ที่มีเลขเด็ดๆนะครับในแต่ละพื้นที่นั่นเองนะ แล้วก็ปิดท้ายนะครับมีเลขนะครับ ที่เป็นการทำพิธีนะครับในการ บวงสรวงสักการะนะครับของทางจันบอสสายมูนะครับที่ค่อนข้างที่จะ มีชื่อเสียงแนวทางนะครับทางด้านลาวพัฒนาด้วยนะครับซึ่ง จันบอสสายมูเนี่ยนะครับให้ ในส่วนของเลขนะครับก็เอาเป็นเลขธูปแล้วกันนะครับ3ตัวนะครับซึ่งเลขธูป3ตัวในการสักการะบวงสรวงเทวดาเนี่ยนะครับในช่วงปีใหม่นะคุณผู้ชมมี3ตัวก็คือเลข9เลข6เลข8นะครับย้ำเลข9เลข6เลข8นะครับนี่ก็เป็นแนวทางนะครับจากจันวัดสายมูนะครับใน เลขธูปพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับปีใหม่ 2566 ส่งท้ายปีเก่า 2567 ต้อนรับปีใหม่นั่นเองครับนี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายครับคุณผู้ชม เป็นแนวทางนะครับแล้วก็ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดเลขเด็ดสวัสดีครับ